เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสายทานสายงาม ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนพรหันรักษ์ชื่อเล่นมินนี่ค่ะ
มินนี่คะวันนี้เราจะไปที่ไหนกันเหรอคะ
วันนี้นะคะเราก็จะไปรดน้ำขี้หมูที่นากู้ชาติกันค่ะ
งั้นเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ ไปเลย ในการรดน้ำหมักขี้หมูครั้งแรกที่แปลงแตงโมและแตงกวา หนูก็ได้สัมผัสถึงบางอย่าง ตอนที่เทน้ำหมักใส่ถังทำให้หนูรู้สึกขยะแขยงที่สุด นั่นก็คือกลิ่นของน้ำหมัก ที่เหม็นตอนที่น้ำหมักโดนมือ แบบอีไม่อยากจะพูดเลยค่ะ หนูเลยอยากจะรู้ว่าพี่ๆที่มาลดน้ำหมักรู้สึกอย่างไรบ้าง
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมชื่อนายกฤษฎีจอดนอกครับ
วันนี้พี่มาทำงานอะไรคะ
วันนี้พี่ก็มาใส่น้ำหมัก เอาน้ำหมักใส่ต้นแตงโมนะฮะ
แล้วในการทำงานพี่มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
อุปสรรคก็มีบ้างฮะแบบ รถแบบไม่ทั่วถึงเงี้ยแบบ มันต้องแบบ จำกัดน้ำแบบว่าให้มันพอประมาณ
พี่รดน้ำหมักแต่ละหลุมนี่เยอะไหมคะ
ก็จะมีจำกัดไว้ว่ากระบวยหนึ่งนี่ต่อ3หลุม เราจะตักมานี่ก็เต็มนะ ตักให้เต็ม รถกระบวยต่อ3หลุม เพราะว่ากระบวยต่อ3หลุมมันจะแบบพอดีเนี่ย
แล้วพี่รู้สึกไงคะที่เห็นต้นแตงโมมันโตขึ้นแล้วค่ะ
พี่รู้สึกว่าดีใจนะ เพราะว่าแบบกว่าที่มันจะโตได้มันต้องแบบเราก็มาช่วยกันทั้งรุ่นพี่พี่ศิษย์เก่าผู้ใหญ่ร่วมมือกันจนแบบมันออกมาเป็น ความแบบยังไงมันเจริญเติบโตอ่ะ
นอกจากการลดน้ำหมักขี้หมูแล้ว ยังมีการฉีดพ่นน้ำจุลินทรีย์ โดยผู้ชำนาญการ ผ่านประสบการณ์มาหลายปี นั่นก็คือ พี่ๆทีมปวชเกษตรนั่นเองค่ะ
เริ่มค่ะ
ค่ะ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อนางสาวนายไพแก้วสุทธิวภา อยู่ปวชปี2ค่ะเกษตร
วันนี้พี่มาทำงานอะไรคะ
วันนี้พี่มาทำงานฉีดจุลินทรีย์ค่ะ
วันนี้พี่มีอุปสรรคในการทำงานบ้างไหมคะ
อุปสรรคในการทำงานของพี่ก็มีแดดร้อนค่ะ แล้วก็ ทำงานแบบทุกวันแล้วก็เช้าเย็นค่ะ ก็จะมีอาการของการเมื่อยค่ะ เวลาทำงานมันก็ทำงานไม่เต็มที่เหมือนวันแรกๆที่ทำค่ะ
การทำงานเวลาแบบมีน้องๆมาช่วยอะค่ะ พี่ควบคุมน้องๆไงคะ
บอกงานค่ะ เพราะว่ามั่นใจค่ะว่าน้องๆต้องทำเป็นทุกคน เพราะว่าเราก็เคยผ่านงานกันมาแล้วทุกคนค่ะ
แล้วในการที่พี่ทำงานซ้ำๆเดิมๆทุกวันพี่มีสภาวะจิตยังไงคะ
ก็รู้สึกว่าต้องทำใจค่ะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องดูแลทุกวันอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครมาทำแล้วค่ะ
แตงโมใช้เวลาเจริญเติบโตนานไหมคะพี่
แตงโมใช้เวลาเจริญเติบโตประมาณ 55-75 วันค่ะ
พี่รู้สึกยังไงคะที่เห็นต้นแตงโมก็แตงกวามันเติบโตขึ้นแล้วค่ะ
พี่รู้สึกว่าดีใจค่ะที่เห็นแตงโมมันเลื้อยยอดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้เสียสละค่ะกับการที่มาทำงานนี้
ได้นำค่ะ
แนะนำค่ะ
ครับ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
พี่ชื่อนายเจษฎาการนะครับ ชื่อเล่นชื่อเจตเรียนอยู่ชั้นปวชปี3ครับสาขาเกษตรครับ
วันนี้พี่ทำงานอะไรคะ
วันนี้มาฉีดพ่นจุลินทรีย์ครับ มาดูแลทุกวันครับ
แล้วมีอุปสรรคในการทำงานบ้างไหมคะ
อุปสรรคมีทุกวันครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพ่นพังบ้าง หรือว่าเครื่องดูดน้ำพังบ้าง มันคืออุปสรรคพวกนี้มันเป็นทำจนชินนะครับรู้สึกเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าเราผ่านมาหมดแล้วครับ
แล้วพี่มีวิธีการดูแลต้นแตงโมแล้วก็แตงกวายังไงคะพี่
วิธีการดูแลเราต้องดูที่แตงโมก่อนครับว่าอาการของแตงโมเป็นยังไงครับ เอาที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมาแก้ครับ เพราะว่ามันคือองค์ความรู้ที่เราเรียนมาครับ ทักษะแล้วก็มาปฏิบัติไม่ได้เรียนแค่ในห้องเรียนอย่างเดียวครับ
แล้วพี่ตั้งแต่ที่พี่ทำงานมาพี่เคยเห็นต้นแตงโมหรือแตงกวามันตายบ้างไหมคะพี่
เห็นครับเห็นทุกวันครับ แต่ก็เราทำใจแล้วเราก็ มาแก้ครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่แก้มันก็ตายอยู่อย่างนั้นครับ
แล้วพี่เคยท้อแบบมากๆบ้างไหมคะ
ท้อก็มีครับ เพราะว่าเราทำอย่างนี้แล้วเห็นมันตายมันก็ท้อรู้สึกท้อเรารู้สึกเสียแรง แต่เรามาทำเรามาเสียสละ เพื่อให้ทุกคนได้กินนะครับ เราก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำหน้าที่นี้ครับ